ไตรมาสแรกของวงการยานยนต์ไทยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน พามาดู สิบห้า จังหวัดที่มียอดจดทะเบียนรถยนต์ในกลุ่มรยสามมากที่สุด
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอทคอม
สวัสดีครับ พบกับผมสาริต วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของยอดจดทะเบียนสะสมรถยนต์ในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางรายการมันนี่ยังได้รวบรวมข้อมูลมาจากอันดับ สิบห้า อันดับ ยอดจดทะเบียนรถยนต์รยสาม มาดูกันว่ามีจังหวัดไหนบ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในรายการมันนี่ยังครับ เรื่องราวของวงการยานยนต์ไทยณปัจจุบันมีเรื่องราวให้พูดมากมาย ตั้งแต่ยอดขายรถยนต์ณปัจจุบันลดลงยอดส่งออกโตช้าลง และเรื่องที่รายการมันนี่ยังหยิบยกมาเป็นประเด็นในวันนี้ คือเรื่องยอดจดทะเบียนรถป้ายแดงในไตรมาสแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย อี พี นี้จะเจาะลึกและพูดถึงกลุ่มรถบรรทุกส่วนบุคคล หรือกลุ่มรถกระบะรยสาม ที่ไม่รวมกระบะสี่ประตูที่จัดอยู่ในกลุ่มรถรยหนึ่ง ก่อนอื่นเรามาดูสถิติจำนวนรถที่จดทะเบียนสะสม อัปเดตล่าสุดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันประเทศไทยเรามียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถือว่าตัวน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรถยนต์ในกลุ่มรยสามที่เราพูดถึงในวันนี้ เมื่อเปรียบเทียบไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม มียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คัน เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยสี่สิบแปด คัน เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้ว ลดลงมากถึง สามสิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ยอดจดทะเบียนในกลุ่มรถรยสามทั่วประเทศณปัจจุบัน ในไตรมาสแรก มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คัน โดยแบ่งเป็นภาคกลาง ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด คัน ภาคตะวันออก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก คัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน มียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คัน ภาคเหนือมียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพั พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คัน ภาคตะวันตกมียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดสิบห้า คัน และภาคใต้มียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบแปด คัน โดยทางรายการมันนี่ยังได้นำข้อมูลมาเรียบเรียง และจัดอันดับ สิบห้า อันดับ จังหวัดที่มียอดจดทะเบียนสะสม ในกลุ่มรถรยสามที่ไม่รวมกระบะสี่ประตู มาฝากท่านผู้ชม มาดูกันว่ามีจังหวัดไหนบ้าง และมีจังหวัดของท่านผู้ชมหรือไม่ มาเริ่มต้นกันที่อันดับ สิบห้า อันดับ สิบห้า คือจังหวัดอุดรธานี อุดรธานีมียอดจดทะเบียนสะสมในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบหก คัน เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในไตรมาสแรก มียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ลดลงมากถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับ สิบสี่ ตกเป็นของจังหวัดกระบี่ กระบี่มียอดจดทะเบียนสะสมในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเอ็ด คัน เทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบสาม คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ลดลงมากถึง ห้าสิบหกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าปีนี้ยอดจดทะเบียนสะสมในกลุ่มรถรยสามของจังหวัดกระบี่ลดลงเป็นอย่างมาก ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับ สิบสาม อันดับ สิบสาม ตกเป็นของจังหวัดพิษณุโลก พิษณุโลกมียอดจดทะเบียนสะสมในกลุ่มรถรยสามไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบ คัน เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ ยอดจดทะเบียนสะสมลดลงมากถึง สามสิบแปดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับ สิบสอง อันดับ สิบสอง ได้แก่จังหวัดระยอง ระยองมียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ คัน เปรียบเทียบกับไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ระยองมียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเจ็ด คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก กับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ลดลงมากถึง สี่สิบจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับ สิบเอ็ด ตกเป็นของจังหวัดสงขลา สงขลามียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในไตรมาสแรก สงขลามียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลดลงมากถึง สามสิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับสิบ อันดับสิบตกเป็นของจังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์มียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จังหวัดนครสวรรค์มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสอง คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จังหวัดนครสวรรค์ลดลงมากถึง สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับเก้า อันดับเก้าตกเป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชมียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบ คัน เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จังหวัดนครศรีธรรมราชมียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพัน กับอีก แปด คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ลดลงมากถึง สี่สิบสองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับแปด อันดับแปดตกเป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีมียอดจดทะเบียนสะสมในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น หกร้อย กับอีก สาม คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบแปด คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ลดลงมากถึง สามสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับเจ็ด อันดับเจ็ดตกเป็นของภาคอีสาน นั่นก็คือจังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นมียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน เปรียบเทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ลดลงมากถึง สี่สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ จังหวัดขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าเป็นห่วง ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับหก อันดับหกตกเป็นของภาคเหนือ นั่นก็คือจังหวัดเชียงราย เชียงรายมียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คัน เปรียบเทียบกับไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลดลงมากถึง ส สามสิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับห้าตกเป็นของภาคอีสาน นั่นก็คือจังหวัดอุบลราชธานี อุบลราชธานี มียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสอง คัน เปรียบเทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลดลงมากถึง สามสิบเจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับสี่ ตกเป็นของจังหวัด ชลบุรี ชลบุรีมียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบเอ็ด คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก ไตรมาสแรกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คัน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ ชลบุรีลดลงมากถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับสาม ตกเป็นของจังหวัด นครราชสีมาหรือโคราช นครราชสีมาในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น เก้าร้อยหก คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ลดลงมากถึง สามสิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับสอง อันดับสองตกเป็นของจังหวัด เชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดของภาคเหนือ ซึ่งมียอดจดทะเบียนสะสมในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น สองพันสองร้อยหกสิบแปด คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก ไตรมาสแรกมียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คัน เปรียบเทียบกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชียงใหม่มียอดจดทะเบียนสะสมลดลงอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ขยับมาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาก็คืออันดับหนึ่ง แชมป์ของวันนี้เป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือจังหวัดกรุงเทพ กรุงเทพมียอดจดทะเบียนสะสมไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบสอง คัน เทียบกับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มียอดจดทะเบียนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คัน ถือว่าปีนี้ลดลงมากถึง สามสิบสี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่รายการมันยังนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกันเรสซิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ